วันนี้ดูจากไกลๆนะครับ มันจะได้ฮิตาชิ ทำขบวนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าได้ฮิตาชิหมายเลขอะไรทำขบวนกันนะครับ วันนี้ขบวนรถถึงเวลาเที่ยง 54 นาทีตามเวลาเลยนะครับ ฮิตาชิ 4515 ทำขบวนครับ
โปรดทราบครับที่นี่สถานีพัทลุงสถานีพัทลุง ผู้โดยสารมีความประสงค์ที่จะลงสถานีพัทลุงของท่านจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวผมก็จะไปขึ้นบนขบวนรถแล้วนะครับ
ขบวนรถ